ของเรานั่นเองค่ะต้องบอกว่า
สวัสดีครับ
น้ำยาล้างจานของเราค่ะไม่ได้ล้างจานได้อย่างเดียวนะคะยังล้างผักล้างผลไม้ค่ะ
วันนี้ก็พบกับ พบกับผมวันแสงสีทองอีกแล้วนะฮะ
แล้วก็ล้างขวดนมนะคะล้างห้องน้ำก็ได้ด้วยนะคะทุกคนเนาะต้องบอกว่า
วันนี้ก็จะมาถอนตัดต่อ รูปภาพ
มหัศจรรย์มากๆเลยนะคะเนาะ
รูปภาพล้วนๆในวันนี้นะฮะ
แล้วก็นะคะเนาะล้างไปล้างมาค่ะเนาะมีรายได้เข้ามาห้าหมื่นบาทค่ะเหมือนวิทยากรทุกคนว่าดีไหมคะ
ตัดต่อรูปภาพแล้วก็เราใส่ยังไงแล้วก็ ตัดต่อรูปภาพ เราจะ
ดีมากๆเลยเนาะ
ติดตั้งยังไง
แล้วก็ล้างไปล้างมาค่ะล้างรถนะคะจากป้ายขาวเนี่ยค่ะกลายเป็นป้ายแดงเหมือนรุ่นพี่ของเราเลยดีไหมคะดีมากๆเลยเนาะแล้วก็รถเบนซ์ด้วยนะคะสุดยอดมากๆเลยเนาะแล้วก็นะคะ
แล้วก็มาเรียนดูไปพร้อมๆกันตอนนี้เลยนะฮะ นี่ก็ ภาพนะฮะ
ที่ห้านะคะโกวิทองค่ะอาหารพืชออร์แกนิกนะคะทุกคนเนาะกลุ่มนี้ก็
เราใช้ไปนะหนึ่งอัน เป็นภาพล้วนๆเลยวันนี้ผมไม่มี
ต้องเรียกว่าง่ายๆว่าปุ๋ยของเรานั่นเองค่ะทุกคนเนาะ
ผมไม่เอาคลิปวิดีโอลงละ
ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าคนอียิปต์นะคะเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะเราก็ทำไร่ทำนากันอยู่แล้วจริงไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะ
ผมไม่ได้ตัดต่อด้วยคลิปวิดีโอนะแต่ว่า ผมบันทึกหน้าจอไง ผมบันทึกหน้าจอแล้วก็ผมเข้าใน kinemastr ใช่ไหม
เราสามารถเอาปุ๋ยของเราเนี่ยค่ะไปคุยได้กับแทบทุกคนเลยทีเดียวนะคะมีอยู่สองชุดด้วยกันนะคะเนาะ
ใน kinemastr ที่เขาว่านั่นน่ะ อ่าแล้วก็
ชุดที่หนึ่งนะคะทำให้ต้นให้รากให้ใบนั้นแข็งแรงนั่นเองค่ะทุกคนเนาะ
เลือกเอาดูนะถ้าว่าอันไหนมันดีดูดีกว่า
แล้วก็ชุดที่สองนะคะทำให้
ใส่ไป
รสชาติดีนะคะแล้วก็สีสวยค่ะเนาะแล้วก็ถ้าสมมุติค่ะเราไปใส่ข้าวโพดนะคะแล้วก็ลงมันก็จะใหญ่นะคะแล้วก็ยาวนะคะแล้วก็รสชาตินี้อร่อยมากๆเลยนะคะแล้วก็ปลอดภัยมากกว่านั่นเองนะคะทุกคนเนาะ
นี่นะฮะ ตอน รูปภาพ อันนี้คือช่วงหน้าฝนนะ
แล้วก็นะคะทุกคนเนาะกลุ่มที่หกค่ะ
คลิป
นวัตกรรมทันสมัยนั่นเองค่ะเนาะ
ใส่รูปภาพไว้
ตอบโจทย์ตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่นะคะทุกคนเนาะ
แล้วก็ผมก็ต้องใส่ด้วยนะฮะว่ามัน
คนรุ่นเก่าก็ใช้ได้ค่ะทุกคนเนาะ
มันดูดีกันเท่าไหร่ว่ามันเป็นยังไง
แล้วก็นะคะ ในกลุ่มนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องทำน้ำแร่ของเรานั่นเองค่ะทุกคนเนาะต้องบอกว่า
กรุณา
เราทุกคนก็กินน้ำกันอยู่แล้วค่ะทุกคนเนาะ
ดูกันให้จบเลยนะฮะ ถ้าเขาว่ามันเป็นท่อน
นี่ค่ะ เราแค่ค่ะมาซื้อเครื่องกรองน้ำแร่นะคะทุกคนเนาะที่
ถ้าคิดว่ามันมีประโยชน์แล้วก็มีความรู้
ซักเซสมอค่ะเนาะแล้วน้ำแร่
กับตัวท่านเองก็
แบบนี้ทุกคนว่าดีไหมคะ
ช่วย
มากๆเลยเนาะน้ำยังไงเราก็ต้องกินอยู่แล้วเนาะ
ติดตามเลยให้ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ
วันนี้ค่ะถ้าเราเลือกได้ค่ะทุกคนเราอยากกินน้ำแร่หรือว่าน้ำธรรมดาคะก็น้ำแร่จริงไหมคะนั่นแหละค่ะเนาะแล้วก็แค่เปลี่ยนอ่าแค่เปลี่ยนหายี่ห้อเท่านั้นเองค่ะทุกคนเนาะแล้วก็นะคะทุกคนเนาะกลุ่มที่เจ็ดค่ะนวัตอ่าทวีชยภาพนะคะทุกคนเนาะเป็นกลุ่มสินค้าที่หลากหลายมากๆเลยนะคะแล้วก็จำเป็นต้องใช้ทุกวันทุกวันอยู่แล้วนะคะทุกคนเนาะกลุ่มนี้นะคะก็จะมีแมสนั่นเองนะคะต้องบอกว่าเราเดินออกไปหน้าปากซอยนะคะหรือว่า
ลงไพวินก็มี โคมไฟใช่ไหมเนี่ย เราก็ใช้ไปเลยนะฮะ
เข้าเซเว่นค่ะเนาะ ถ้าเราไม่ใส่แมสนะคะทุกคนเนาะ
รูปอันไหนดูดีเราชอบอะไรก็เราก็ใช้ไปอย่างนั้นนะฮะ
ก็จะไม่ให้เขา ให้เราเข้าไปในเซเว่นของเขานั่นเองค่ะต้องบอกว่าจำเป็นมากๆค่ะเนาะแล้วก็ถ้าสำหรับสินค้านะคะทุกคนเนาะก็เหมยก็จะพูดคร่าวๆประมาณนี้นะคะเพราะว่ามันมีเยอะมากๆเลยนะคะมีเป็นเกือบร้อยรายการเลยนะคะทุกคนเนาะถ้าเหมยพูดทั้งหมดนะคะเนาะทุกคนก็อาจจะง่วงนอนกันนั่นเองค่ะทุกคนเนาะ
จะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่แต่ว่าผม เอาไล่รู้ที่มันดูดีกว่าแล้วก็ให้มัน
แล้วก็นะคะทุกคนเนาะสำหรับใครที่อยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับสินค้านะคะก็ติดต่อผู้แนะนำมาได้เลยนะคะสำหรับขั้นต่อไปค่ะก็จะเป็นเรื่อง
มีสุขภาพนะฮะ ผมก็จะใช้ประมาณนี้ลองดูเนาะ
เงินเงินทองทองของเรานั่นเองแผนการตลาดของเรากำลังมาแล้วนะคะทุกคนเนาะต้องบอกว่าอยากให้ทุกคนตั้งใจฟังค่ะแล้วก็ฟังให้จบเนาะถ้าเราฟังไม่จบนะคะเราก็อาจจะไม่รู้นั่นเองนะคะว่ารายได้ของเราเนี่ยค่ะมาจากช่องทางไหนบ้างนะคะทุกคนเนาะจะมีวิทยากรของเราอีกคนนึงเลยนะคะซึ่งวิทยากรท่านนี้นะคก็
เพราะว่ามันจะมีเสียงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
มีอดีตเหมือนกันนะคะอดีตของผมก็เป็น
เสียงไม่มีนะฮะแต่เราต้องใส่เสียงนะ
กรรมกรก่อสร้างเหมือนกันนะคะทุกคนเนาะแต่ตอนนี้ก็
เรา ต้องลองดูใส่เสียงสักหน่อย
เป็นนักธุรกิจ Success More แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
กินอะไรพี่
ที่มีรายได้ห้าหมื่นบาทต่อเดือนอยู่ที่ตำแหน่งแพลตินัมค่ะเพื่อไม่เป็นการซักช้าเสียเวลาเดี๋ยวเราไปพบกับพี่ตองกันได้เลยค่ะ
กินแล้ว ก็มีเสียงด้วยว่า
ครับเนาะก่อนอื่นครับเนาะขออ่าแนะนำตัวเนาะว่าผมเป็นใครมาจากไหนครับเนาะผมก็เด็กน้องนะครับเนาะเป็นคนไทยใหญ่เลย
แต่เสียงมันผมยังไม่ได้ดาวน์โหลดมาใช่ไหมเนี่ย
แล้วก็ไม่ได้เดินเข้ามาในธุรกิจในโดยตรงครับเนาะขอบคุณทุกโอกาสเนาะที่ได้แทนแทนครับเนาะแล้วก็ต้องขอบคุณครับเนาะโค้ชที่ช่วยเหลือตลอดระยะเส้นทางครับเนาะขอบคุณครูโรแล้วก็พี่นิ่มพี่ดาวีด้วยครับเนาะซึ่งในวันนี้ครับเนาะเป็นไงบ้างครับทุกคนเนาะได้ฟังเรื่องเนาะบริษัทสินค้าของเราไหมครับเนาะบริษัทก็เป็นมหาชนด้วยครับเนาะเจ้าของเราก็เป็นทางคนเองในคนเดียวครับเนาะแล้วก็สินค้าของเราก็มีหลากหลายเลยมีเกือบร้อยรายการครับเนาะแต่ก้าเนาะทุกคนครับเนาะ
ใส่อะไรดีรูปภาพอันไหนดีเอ่ย อันนี้ดีไหม
บริษัทนี้เนาะสินค้าก็มีหลากหลายครับเนาะแต่การทำครับเนาะไม่ได้เงินเนาะทุกคนจะทำไหมครับ
ให้เราโหลดนะฮะ มาดาวน์โหลดได้ไหม
ไม่ทำอย่างแน่นอนครับเนาะวิทยากรอีกคนนะครับก็ไม่ทำอย่างแน่นอนครับเนาะแต่ก้าในวันนี้ครับเนาะ
เราก็ลองดูสักอันหนึ่ง ถ้ามันเป็นภาพใหญ่ก็มันน่าจะ
เราจะได้เงินง่ายๆแผนการตลาด
ดาวน์โหลดไม่ได้นะฮะ ถ้าหากว่าเป็นภาพปริมาณ
ของเราเนาะจ่ายให้อย่างไรครับเนาะบริษัท Success More ครับเนาะ
กำลังพอดีก็น่าจะโหลดได้อยู่นะ
บริษัท Success More ครับเนาะแผนการตลาดของเราครับเนาะเริ่มต้นง่ายมากเลยนะครับเพียงแค่สามข้อเท่านั้นเองครับเนาะ
กำลังอัปโหลดอยู่นะฮะ ว่ามันจะใช้ได้ไหมเอ่ย
ข้อที่หนึ่งเลยเนาะเรามาลุ้นกันครับเนาะให้เราครับเนาะสมัครสมาชิกเนาะสามร้อยบาทครับเนาะแต่ก้าเนาะพิเศษมากเลยในเดือนนี้ครับเนาะสมัครเนาะเพียงแค่เนาะร้อยห้าสิบบาทครับเนาะเราจะได้อะไรบ้างล่ะเนาะเราจะได้ประกันคุ้มครองอุบัติเหตุเสียชีวิตครับเนาะวงเงินหนึ่งแสนบาทเลยเนาะต้องบอกว่าเป็นกรณี
ติดตั้งแล้ว เราก็ลองออกมาสิ
พี เอ เท่านั้นเองครับเนาะอุ่นใจไว้ก่อนครับอยากจะใช้ครับทุกคนเนาะประกันหนึ่งแสนบาทครับเนาะแล้วก็เนาะเราจะได้อะไรอีกเนาะเราจะได้อ่ารายหาดโดยที่เราไปซื้อสินค้าครับเนาะในราคาต้นทุนเนาะไม่จำเป็นต้องซื้อยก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 แป้งยกโลเนาะทุกคนเนาะ
มีอะไรจะดีไหมทะเลดอย
ซื้อชิ้นแรกชิ้นเดียวก็ได้นะครับทุกคนเลยเนาะแล้วก็เนาะเราจะได้อะไรอีกอ่ะเนาะเราจะได้ครับเนาะเว็บไซต์ครับเนาะให้เราเนาะ สามารถทำงานเนาะผ่านมือถือได้นั่นเองเนาะต้องบอกเลยว่าเราอยู่ที่ไหนก็ได้ครับเนาะบนโลกใบนี้ครับเนาะเราเนาะสามารถเข้าไปสั่งสินค้าได้เนาะเราเข้าไปดูรายได้ของเราได้ด้วยครับเนาะสุดยอดมากๆเลยเนาะเว็บไซต์ของเราครับเนาะนี่แหละครับเนาะสามร้อยบาทครับทุกคนว่าคุ้มไหมครับเนาะคุ้มมากๆเลยใช่ไหมครับเนาะมีประกันด้วยหนึ่งแสนบาทครับเนาะทีนี้ครับเนาะทุกคนเข้ามาในห้องนี้ครับเนาะไม่อยากได้แค่ประกันเสียชีวิตใช่ไหมครับเนาะยังเนาะอยากมีรายได้กันทุกคนใช่ไหมครับเนาะถ้าเราครับเนาะอยากมีรายได้กันกับ
เกาหลี
Success More ครับเนาะให้เรามาทำข้อที่สองนั่นเองให้เราครับเนาะเลิกประเทศหุ้นส่วนนั่นเองเนาะเข้าร่วมธุรกิจกับ Success More ครับเนาะที่นี่ครับเนาะจะมีอยู่สองหุ้นส่วนหรือว่าสองตำแหน่งให้เราเลือกครับ
ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะเพราะว่าตัวนี้นะ
ตำแหน่ง supervisor กับตำแหน่ง executive ครับเนาะเรามาดูกันเนาะตำแหน่ง supervisor ครับเนาะหรือเป็นตำแหน่งเล็กนั่นเองเนาะเราครับเนาะเป็นที่จ่ายย้ายที่ซื้อเท่านั้นเองครับ
อืมมีหลากหลายนะฮะ
มาซื้อสินค้าเนาะที่ห้างที่ชื่อว่าเนาะ
ก็เลือกรูปภาพดูนะฮะถ้าว่า
Success More ครับเนาะปกติครับเนาะเราไปซื้อที่นี่ซื้อที่นี่ใช่ไหมครับเนาะซื้อตามห้างพีซีโรตัสเซเว่นครับเนาะซื้อมานานเท่าไหร่แล้วครับ
เอาก็ได้ถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไรแล้วก็เลือกดูไปก่อนนะฮะ เพราะว่ามัน มันมาอยู่คู่กับ
ไม่เคยได้เลยสักบาทครับเนาะไม่เคยได้เลยเนาะซื้อพัดโปรโมชั่นซื้อ
แอปตัวนี้แล้วนะ มาอยู่คู่กับกันแล้วนะเราไม่ต้องเอาที่อื่นมาใส่ก็ได้
ผ้าพัดลมห้าพันซื้อไปตลอดชีวิตก็ไม่ได้ครับแต่การที่นี่ครับเนาะ
จริงๆแล้วมันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ ตัวเนี้ย
เราครับเนาะซื้อสินค้าชิ้นแรกชิ้นเดียวก็แบบมันจะมีคะแนนด้วยครับเนาะเราสะสมคะแนนครับเนาะให้ครบครับเนาะเจ็ดร้อยห้าสิบคะแนนครับ เนาะหรือตีเป็นเงินก็ประมาณ สี่พัน กว่าบาทครับเนาะซึ่งเนาะเงินตรงนี้เราไม่ซื้อที่นี่ซื้อที่อื่นครับเนาะแต่ก็ซื้อที่อื่นมานานแล้วครับไม่เคยได้ได้แต่ต้องบอกว่าในนี้ครับเนาะเรามีโอกาสครับเนาะรับรายได้จากแผนข้อที่สี่ครับเนาะจากมือหนึ่งกับแผนกับซักเซสมอได้เลยเนาะรอฟังไว้ครับเนาะที่นี่ครับเนาะรับรายได้ยังไม่สูงสุดกับซักเซสมอครับเนาะถ้าเราครับเนาะอยากมีรายได้สูงสุดกับซักเซสมอครับเนาะให้เราครับเนาะเลือกเป็นส่วนใหญ่ตำแหน่ง Executive นั่นเองเนาะ
เยอะมากเลยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ยังไม่ได้เอาเลยเมื่อกี้น่ะ หายไปหมดละ
ตำแหน่ง Executive ครับเนาะให้เราครับเนาะสะสมคะแนนใน
อืม
สี่ร้อยห้าสิบ คะแนนที่เราเป็นส่วนใหญ่ครับเนาะให้ขึ้นเป็น สามพัน คะแนนครับเนาะหรือที่เป็นเงินก็ประมาณเนาะ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทครับเนาะแต่ก็คำว่าเนาะเงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทมันอาจจะเยอะครับเนาะแต่ว่าเนาะเราอยากมีกิจกรรมเป็นของตัวเองครับทุกคนเนาะเราอยากเปิดร้านหรือว่าเป็นของตัวอ่าเป็นของเราครับเนาะคำว่าเงินหมื่นสี่ครับเนาะอาจจะพอครับเนาะอาจจะพอเปิดครับเนาะไปเปิดร้านขายของหรือว่าร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรต่างๆเนาะอาจจะพอครับเนาะแต่ว่าเนาะผมต้องบอกว่าที่สำคัญเนาะ
เราใส่ลงไปนะฮะว่าเราชอบอันไหนดีเลย
มันลงทุนครั้งเดียวจบไหมครับเนาะไม่จบไม่เช่นครับเราอะไรหมดก็เราต้องซื้อซ้ำใหม่ซื้อมาใหม่ใช่ไหมครับเนาะแต่ก็ต้องบอกว่าเนาะ
มันก็ยังไม่ เสียงมันอาจจะไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะฮะ
ที่นี่ครับเนาะซักเซสมอครับครั้งเดียวจบตลอดชีวิตครับเนาะไม่ต้องกลับมาเป็นหุ้นส่วนอีกแล้วครับเนาะเป็นแล้วเป็นเลยครับเนาะตลอดชีวิตครับแล้วก็เจ้าของของเราครับเนาะนายแพทย์เสวินิเกตเสวนาครับเนาะเจ้าของของเราเนาะมีเวลาให้เราสะสมอีกหกสิบวันแบบนี้ทุกคนว่าทำได้ไหมครับทำได้อย่างแน่นอนครับเนาะไม่ว่าจะเป็นรับแม่บ้านเนาะรปภเนาะพนักงานโรงงานครับเนาะหรือว่าพนักงานก่อสร้างเหมือนผมเองครับเนาะทำก่อสร้างมาก่อนครับเนาะทำได้อย่างแน่นอนครับเพราะว่าเรามีเวลาสะสมนั่นเองเนาะทีนี้ครับเนาะหลังจากเราทำข้อที่สองแล้ว
เนี่ยนะฮะ ใส่ลงไป แล้วก็เลือกภาพรูปเลือกรูปภาพอีกนะฮะ แต่ คนละที่ไง
ข้อที่สามให้เราทำอะไรล่ะเนาะข้อที่สามครับเนาะหลังจากเราเป็นหุ้นส่วนแล้วครับเนาะเดินต่อมาครับเนาะให้เราเนาะมาเป็นดีจ่ายยาที่ซื้อครับเนาะซื้อเรียงเส้นมอครับเนาะสองร้อยห้าสิบคะแนนหรือบีเป็นเงินก็ประมาณ
นะฮะ
หนึ่งพันสองร้อย บาทครับเนาะทำไมเนาะทุกคนก็อาจจะมีคำถามครับเนาะ
ในตอนกลางคืนนะฮะ
ทำไมเราเป็นหุ้นส่วนแล้วเราต้องกลับมาซื้อซ้ำใหม่ล่ะเนาะซึ่งเนาะสินค้าที่เราซื้อไปครับเนาะสบู่น้ำยาซักผ้ายาสีฟันเนาะอะไรต่างๆครับเนาะเราซื้อไปครับเนาะมันหมดใช่ไหมครับถ้ามันหมดเราไปซื้อที่ไหนครับตามเซเว่นเลยเนาะแต่ต้องถามคนหน่อยครับเนาะซื้อมานานเท่าไหร่แล้วครับเนาะที่เซเว่นครับเนาะ
ตอนกลางวัน ตอนกลางวัน นี่คือเป็นรถสิบล้อรถขนนกขนไก่นะฮะ
อย่างน้อยก็ซื้อมานานเท่าไหร่แล้วเนาะแต่ก็ได้แต่เงินทอนใช่ไหมครับเนาะแต่ว่าที่ซักเซสมอครับเนาะไม่ได้เงินทอนอย่างเดียวครับเนาะต้องบอกว่าเรามีโอกาสรับรายได้ครับเนาะกับซักเซสมอเลยในแผนตลาดของเราเนาะในหกช่องทาง
ไม่มีเด็กสักคนนะฮะไม่มีเด็กนะ
เลยเนาะทีนี้ครับเนาะเราจะมีรายได้เข้ามาอย่างไรเนาะแผนการตลาดของเราครับเนาะทีนี้ครับเนาะเราไปดูความช่องทางที่หนึ่งเลยเนาะช่องทางที่หนึ่งครับเนาะกำไรใครผลิตนั่นเองเนาะต้องบอกว่ากำไรสูงมากๆครับเนาะสามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในที่เดียวครับเนาะสำหรับคนนี้ครับเนาะช่องทางนี้ครับเนาะช่องทางที่หนึ่งครับเนาะสำหรับคนในครับเนาะที่ชอบขายของครับเนาะขายไปขายได้ขายไปเลยครับเนาะไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าไปกองที่ห้องครับเนาะเราสามารถโพสต์ขายตามออนไลน์ยูทูบต่างๆได้เลยครับเนาะเราไม่ต้องจำเป็นสต็อกครับเนาะ
เด็กผู้ใหญ่นั่นน่ะ
แล้วผมยกตัวอย่างครับเนาะสินค้าของเรามีหลากหลายมีเกือบร้อยรายการครับเนาะยกตัวอย่างตัวหนึ่งครับเนาะเมื่อนั่งนะอ่าข้อคอลวี่ของเราครับเนาะต้องบอกเลยว่าเนาะสุดยอดมากๆครับเนาะครับเนาะให้ระบบใช้ของเราสะอาดครับเนาะเราขายไปครับกล่องหนึงครับราคาที่เราเนาะอ่าขายจริงครับเนาะต้องบอกว่าราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับแต่ก็ราคาที่เราสมัครสมาชิกครับเนาะเราซื้อในราคาแค่อ่าสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับเนาะสะดวกมากๆเลยถ้าเราขายในกล่องหนึ่งครับเนาะสามร้อยบาทกำไรเราเราก็ได้ครับเนาะแล้วก็คะแนนครับเนาะทำสะสมให้เราเป็นหุ้นส่วนด้วยครับเนาะแบบเราขายได้ดีๆครับเนาะขายได้สักสิบกล่องครับเนาะสามพันบาทกำไรก็ได้ครับเนาะแล้วก็คะแนนมันก็ไปสะสมให้เราเป็นหุ้นส่วนได้ด้วยครับเนาะ
หัวใจ ตั้งค่าอะไรมั่ง
ดีมากๆเลยอันนี้ครับเนาะสำหรับคนไหนที่ชอบขายครับขายไปขายได้ครับเนาะขายได้ขายไปเลยครับเนาะแล้วก็ที่นี่ครับเนาะถ้าคนไหนที่ไม่ชอบขายครับเนาะเหมือนผมเองครับเนาะที่มีรายได้เข้ามาครับเนาะก็ไม่มาจากช่องทางขายครับเราไปดูครับครับเนาะเข้ามาทาง
สี อืมใส่แว่นตรงนี้ด้วย
นั่นเองเนาะจากการแนะนำครับเนาะแนะนำยังไงเนาะปกติครับเนาะเราครับเนาะเจอสิ่งดีๆเจอโอกาสดีๆครับเนาะคิดว่าเราบอกต่อเพื่อนแนะนำเพื่อนไหมครับเนาะบอกต่อแนะนำอยู่แล้วใช่ไหมครับเนาะแบบปกติครับเนาะเราไปเจอ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งครับเนาะโคตรอร่อยเลยครับเนาะ
อ๋อเสียงมันอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ผมยังไม่ได้อัดเสียงเลยใช่ไหม
อ่าขายข้าวเหนียวไก่ปิ้งด้วยครับเนาะแต่ว่าเนาะเราไปเจอกินที่ไซแล้วมันอร่อยเราแนะนำเพื่อนของเราครับเนาะ
ลองดูสักคลิปหนึ่งสิ สวัสด
มาซื้อกินที่ไซร้านนั้นครับเนาะคิดว่าไม่ค่าครับเนาะจะแถมข้าวเหนียวไก่ปิ้งให้เราฟรีไหมครับทุกคนเนาะไม่แถมให้อย่างแน่นอนครับเนาะอย่างน้อยก็ได้เห็นหน้าใช่ไหมครับเนาะแต่ก็ต้องบอกว่าเปอร์เซ็นต์มอครับเนาะเราเจอโอกาสดีๆครับเนาะเราแค่เปลี่ยนกระจายย้ายที่ซื้อครับเนาะแนะนำเพื่อนของเราครับเนาะสมมติชื่อนายเอครับเนาะถ้าเราเนาะถ้าเข้ามาในธุรกิจนี้ครับจะเป็นชั้นลูกของทุกคนทันทีเลยครับเนาะที่นี่ครับเนาะนายเอเห็นเป็นโอกาสครับเนาะเป็นจ่ายย้ายที่ซื้อครับเนาะซื้อที่ห้างเซ็นมอครับเนาะซื้อไปซื้อมาเกิดเป็นหุ้นส่วนใหญ่แบบนี้ครับเนาะทุกคนครับเนาะจะได้ค่าแนะนำทันทีเลยครับเนาะเก้าร้อยบาทต่อคนแบบนี้ทุกคนว่าดีไหมครับเนาะดีมากๆเลยเนาะแนะนำเพื่อนครับเนาะนี่แหละครับเนาะที่นี่ครับเพื่อนของเราครับเนาะนายเอครับเนาะเขาก็มีมีเพื่อนของเขาครับเนาะไปแนะนำเพื่อนของเขามาครับเนาะสมมติชื่อนายปีครับเนาะนายปีครับเนาะเป็นเป็นโอกาสครับเนาะเป็นดีใจยาดีซื้อครับเนาะซื้อที่ห้างเซ็นมอซื้อไปซื้อมาเกิดเป็นหุ้นส่วนใหญ่ไหมแบบนี้ครับเนาะทุกคนครับเนาะจะได้ค่าแนะนำด้วยครับด้วยทุกคนครับเนาะ
ี สวัสดีครับตอนนี้ผมอัดเสียงอยู่นะฮะ ได้ยินเสียงผมไหมเอ่ย ได้ยินไหมครับ ผมก็จะมีประมาณนี้นะฮะถ้าหากว่า มันยังไงถ้ามันมันโอเคก็ เราจะอยากจะใส่เพลงใช่ไหมเออเพลงมันมันก็มีอยู่แล้วนี่ นี่นะฮะ บันทึก แล้วก็ต้องค้นหาเสียง เสียงอะไรดีนะ บอกให้เราหลุดเราก็ไม่เราหลุดอีกนะ
ไม่รู้จักนายปีครับเนาะแต่ก็เนาะทุกคนจะมีค่าแนะนำด้วยครับเนาะสามร้อยบาทต่อคนแบบนี้ทุกคนว่าดีไหมครับเนาะดีมากๆเลยเนาะนี่ครับเนาะที่นี่ครับเนาะมีเงื่อนไขนะครับเนาะในข้อสองนี้ครับเนาะถ้าทุกคนครับเนาะเลือกเป็นหุ้นส่วนเล็กครับเนาะทุกคนจะได้คนที่แนะนำมาหรือคนที่รู้จักเท่านั้นเองครับเนาะแต่ก็ถ้าทุกคนครับเนาะเลือกเป็นหุ้นส่วนใหญ่ทุกคนได้สิบเปอร์เซ็นต์
เพลงใช่ไหม ลองดูสักเพลงหนึ่งสิ
มาครับเนาะนี่ครับเนาะ เลือกแล้วแต่ทุกคนครับเนาะจะเลือกเอาครับเนาะหุ้นส่วนเล็กกับหุ้นส่วนใหญ่ครับเนาะที่นี่ครับเนาะเราไปดูข้อสามครับเนาะจากการปั้นราวนั่นเองเนาะจ่ายให้อย่างไรครับเนาะก่อนอื่นครับเนาะเราต้องรู้จักคำว่าดาวก่อนครับเนาะก่อนอื่น เนาะแผนเราง่ายๆครับเนาะแผนสองสายงานหรือแผนสองฝั่งนั่นเองเนาะเราครับเนาะมีเพื่อนอยู่สองคนแล้วกันครับเนาะนายเอกับนายบีครับเนาะเราแนะนำ
เสียงมันยังไม่มีใช่ไหม
นายเอวางไว้ฝั่งซ้ายบีวางไว้ฝั่งขวาแบบนี้ครับเนาะที่นี่ครับเนาะนายเอกับนายบีเพื่อนของเราครับเนาะเพื่อนของเราครับเนาะคิดว่าเขามีเพื่อนไหมครับเนาะเขามีเพื่อนอย่างแน่นอนครับเนาะเขาก็แนะนำเพื่อนของเขามา
เราก็เลือกอีกนะฮะ เสียงนี่คือมีก็ได้ไม่มีก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าเราอยากจะ อยากจะได้เสียงไหมอะไรประมาณนี้ อยากจะใส่เสียงอะไรแล้วก็เลือกดูใช่ไหม
นาย
เออนี่
แนะนำเพื่อนของเขามา บีหนึ่งกับ บีสองแบบนี้ครับเนาะถ้าสมมติครับเนาะ บีหนึ่งกับ บีสองแบบนี้ครับเนาะมาแล้วครับเห็นเป็นโอกาสครับเนาะเราก็ไปเลยจากนั้นตัดสินใจครับเเป็นหุ้นส่วนใหญ่เลยแบบนี้ครับเนาะทุกคนจะติดตามให้ครับในข้อสองแบบนี้ครับเนาะหนึ่งคนก็ได้บาทสองคนอีกพันแปดเนาะแต่ว่าในข้อสามครับเขาจะจ่ายให้เราตอนที่เราปั้นดาวสำเร็จนั่นเองเนาะถ้าเราครับเนาะมีซ้ายมีขวาแบบนี้ครับเนาะเราเป็นดาวแล้วครับเนาะในข้อนี้ครับเนาะขอให้เรามาปั้นดาวขอให้เราช่วยเพื่อนครับเนาะชวนเพื่อนมาชวนเพื่อนมาเนาะช่วยเพื่อนให้มีรายได้ครับเนาะช่วยนายเอของเราครับเนาะให้เขามีซ้ายมีขวาให้ข้อมูลเอไปสองแผ่น
เมื่อกี้เอาที่นี่มาใช่ไหม เออ ความยาวมีตรงไหนวะ
เป็นเป็นโอกาสครับเนาะตัดสินใจเป็นหุ้นส่วนใหญ่ไปแบบนี้ครับเนาะทุกคนครับเนาะนายเอเพื่อนของเราครับเนาะมีรายได้ทันทีแล้วครับเนาะหนึ่งคนก็ได้บาทสองคนอีกพันแปดเพื่อนของเราได้พันแปดครับเนาะแต่เขาเป็นดาวทันทีแล้วครับเนาะที่นี่ครับเนาะบริษัทครับเนาะ
อ๋อโอเคละ อันนี้มันจะช้าๆใช่ไหม แล้วก็เอาเลือกไว้แค่นี้กันได้ปะ
เห็นความดีความชอบของเราครับเนาะที่เราลงไปช่วยเพื่อนให้มีรายได้พันแปดร้อยบาทครับเนาะบริษัทจ่ายให้เราต่างหากครับเนาะหนึ่งพันแปดร้อยบาทต่อราวแบบนี้ทุกคนว่าดีไหมครับเนาะดีมากๆเลยนี่ครับเนาะการทำงานเป็นทีมครับเนาะชวนเพื่อนมาครับเนาะช่วยเพื่อนมีรายได้เราก็ได้แบบนี้ครับเนาะทุกคนครับเนาะทุกคนจากบ้านที่ดาวก็ได้ครับเราจัดข้อสามเลยเนาะบ้านสักสิบดาวครับเนาะหมื่นแปดครับเนาะไม่จำกัดจำนวนดาวครับเนาะบ้านดักกี่ดาวก็ได้ครับเนาะจ่ายให้ดาวแล้วพันแปดร้อยบาทครับเนาะจากข้อสามนี้เองเนาะที่นี่ครับเนาะแผนรายได้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สาม
มันมีกี่ใบอะเนี่ย ที่ผมใส่นะฮะ เมื่อกี้ที่นี่ก็เอาแล้วใช่ไหม
ก็เป็นแผนรายได้ที่เราได้กำไรไม่น้อยครับเนาะแต่ที่ทำให้ผมครับเนาะเปิดใจเข้ามาในธุรกิจนี้ครับเนาะจากแผนข้อที่สี่นั่นเองเนาะมัน
แล้วก็
จ่ายให้ยังไงเนาะเราไปดูกันครับเนาะเราเนาะบริษัทครับเนาะจะยกโครงสร้างข้อที่สามครับเนาะไปจ่ายตามข้อที่สี่นั่นเองเนาะเราครับเนาะแนะนำ A วางไว้ฝั่งซ้าย B วางไว้ฝั่งขวาแบบนี้ครับเนาะทีนี้ครับเนาะนาย A กับนาย B เพื่อนของเราครับเนาะเขาก็แนะนำบอกต่อเพื่อนเขาครับเนาะลงไปซ้ายขวาซ้ายขวาลงไปเรื่อยๆครับเนาะเราเนาะจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ช่างครับเนาะที่นี่ครับเนาะเขาแนะนำลงไปเรื่อยๆครับเนาะเลลงไปเรื่อยๆครับเนาะจนเป็นเครือข่ายคุณวิโภคครับเนาะอยู่ในสายงานของเราแบบนี้ครับเนาะที่นี่ครับเนาะฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานี่ครับเนาะจำนวนคนมันอาจจะเท่ากันครับแต่ว่าความต้องการหรือว่าที่เราใช้สินค้าครับมันจะเท่ากันหรือว่ามันจะต่างกันไหมครับเนาะต่างกันอย่างแน่นอนครับเนาะฝั่งนายเอครับเนาะเขาเนาะอาจจะซื้อยาสีฟันน้ำยาซักผ้าครับเนาะไปใช้
แล้วก็เลือกอีกใช่ไหม อืม ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าได้
ครับเนาะ ที่นี่ครับเนาะฝั่งนายบีครับเนาะเขาอาจจะซื้อคอลลาเจนครับเนาะหรือซื้อปุ๋ยไปทำไรทำนาส่งให้พ่อให้แม่ทำไรทำนาครับเนาะคะแนนมันจะเยอะครับเนาะที่นี่ครับฝั่งนายเอ
เราจะเอาตรงนี้แล้วก็เออเลือกดู
ครับเนาะคะแนนมันจะ น้อยครับเนาะบริษัทแต่ว่าเป็นฝั่งก่อนแล้วกันครับเนาะที่นี่ครับเนาะฝั่งนายบีครับเนาะคะแนนมันจะเยอะครับเนาะบริษัทแต่ว่าเป็นฝั่งแข่งครับเนาะที่นี่ครับเนาะ
ตรงนั้นไม่มีใช่ไหม ถ้าไม่มีเราก็เลือกอีกนะฮะ แล้วเราจะเอาแบบไหนเอ่ยแล้วก็
ฝั่งก่อนครับเนาะคะแนนเกิดขึ้นมาครับเนาะใครซื้อจิตซื้อใจไม่รู้ครับเนาะเกิดขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยคะแนนครับเนาะแล้วก็ฝั่งแข่งครับเนาะเกิดขึ้นมาอยู่ที่สองแสนอ๋อสองพันสองร้อยห้าสิบคะแนนแบบนี้ครับเนาะถ้าเกิดเนาะสองฝั่งนี้ครับเนาะคะแนนสองฝั่งนี้มาชนกันไม่ได้ครับเนาะบริษัทจะคิดให้เราครับเนาะหนึ่งไซเคิลหรือว่าหนึ่งรอบจ่ายนั่นเองเนาะเราจะได้ยังไงล่ะเนาะเราไปย้อนดูครับเนาะที่เราเลิกหุ้นส่วนไว้ครับเนาะถ้าทุกคนครับเนาะเลิกเป็นหุ้นส่วนเล็กครับเนาะทุกคนจะรับไปเลยครับเนาะหกร้อยบาทต่อรอบครับเนาะแต่ถ้าทุกคนครับเนาะเลือกเป็นหุ้นส่วนใหญ่ครับเนาะทุกคนรับไปเลยครับเนาะในข้อนี้ครับเนาะเจ็ดร้อยยี่สิบบาทครับเนาะแต่ก็เนาะบริษัทไม่ได้จ่ายให้เราแค่หนึ่งรอบจ่ายครับเนาะเราไปดูกันครับเนาะถ้าเราทำไปอีกต่อเนื่องครับทำไปสองเดือนผ่านไปครับเนาะคะแนนผังวันครับเนาะเกิดขึ้นมาอยู่ที่เนาะหนึ่งหมื่นห้าพันคะแนนครับเนาะแล้วก็ผังแกงครับเนาะเกิดขึ้นมาอยู่ที่สองแสนสอง
แบบนี้ใช่ไหม
สองหมื่น สองหมื่นสองพันห้าร้อยคะแนนแบบนี้ครับเนาะที่นี่ครับเนาะในเรือนนั้นครับเนาะทุกคนจะรับไปเลยครับเนาะสิบรอบจ่ายครับเนาะถ้าสิบรอบจ่ายครับทุกคนเลือกเป็นหุ้นส่วนเล็กครับเนาะทุกคนจะรับไปเลยครับเนาะหกพันกว่าบาทครับเนาะแต่ถ้าทุกคนครับเนาะเป็นหุ้นส่วนใหญ่ครับเนาะทุกคนจะรับไปเลยครับเนาะ
แล้วก็เรามาเขียนหนังสือก็ได้นะฮะตรงนี้ตรง ข้างล่างเนี่ย ไม่สูงค่า
เจ็ดร้อย เจ็ดพันสองร้อยบาทครับเนาะนี่แหละครับเนาะที่นี่ครับเนาะถ้าเนาะเราทำไปอีกต่อเนื่องครับเนาะทำไป
ก็ตกลงใช่ไหม
ห้าเดือนหรือว่าเจ็ดเดือนผ่านไปครับเนาะคะแนนผังวันครับเนาะเกิดขึ้นมาอยู่ที่
เออ ตกลงเราจะใส่ตรงไหนเอ่ย
หนึ่งแสนห้าหมื่นคะแนนครับเนาะแล้วก็ผังแกงครับเนาะเกิดขึ้นมาอยู่ที่สองแสนสองหมื่นห้าพันคะแนนแบบนี้ครับเนาะถ้าเกิดคะแนนขึ้นมาแบบนี้ครับเนาะสองฝั่งแบบนี้ครับเนาะเราจะได้จากเนาะหนึ่งร้อยจ่ายครับเนาะหนึ่งร้อยรอบจ่ายครับเนาะถ้าเราเนาะรับหนึ่งร้อยรอบจ่ายครับเนาะเราจะรับได้ได้ยังไง
เดี๋ยว แก้ข่าว เสร็จแล้ว ยังอยู่มือวันเลยกันเนาะ
เราครับเนาะเอาหนึ่งร้อยรอบจ่ายครับเนาะไปคูณกับเนาะหกร้อยบาทเนาะที่เรารับหนึ่งรอบจ่ายครับเนาะเดือนนั้นครับเนาะทุกคนจะมีรายได้เข้ามาเลยครับ
ทิ้งแล้วครับไม่มีแล้วครับ ครับ
กว่าบาทครับเนาะทุกคนครับเนาะ แต่ถ้าทุกคนครับเนาะตัดสินใจครับเนาะเป็นหุ้นส่วนใหญ่ครับเนาะทุกคนจะมีรายได้เข้ามาเลยครับเนาะเดือนนั้นครับเนาะหนึ่งรอบได้จ่ายครับเนาะทุกคนจะมีรายได้เข้ามาครับเนาะเจ็ดหมื่นสองพันบาทครับทุกคนเนาะนี่แหละครับเนาะนี่นี่ครับเนาะบริษัทจ่ายให้เราแค่หนึ่งรอบจ่ายเองเนาะไม่ใช่ครับเนาะต้องบอกไว้ว่าเนาะบริษัทครับเนาะจ่ายให้เราครับเนาะสูงสุดครับเนาะจากเต็มก็
อ่ะแค่นี้เราก็
เลยเนาะหนึ่งพันหกร้อยรอบจ่ายครับต่อเดือนเลยเนาะต้องบอกไว้ว่าเราจะรับรายได้สูงสุดอย่างไรล่ะเนาะหนึ่งพันหกร้อยรอบครับเนาะเราจะมีรายได้สูงสุดอย่างไรเนาะเราครับเอาหนึ่งพันหกร้อยรอบครับเนาะไปคูณกลับเลยครับเนาะหกพันเอ่อหกร้อยกว่าบาทครับเนาะจากเราที่เราเลือกหุ้นส่วนเล็กไว้ครับเนาะเดือนนั้นครับเนาะทุกคนจะมีรายได้สูงสุดจากหุ้นส่วนเล็กเท่าไหร่ล่ะเนาะเก้าแสนหกหมื่นบาทครับเนาะลองคูณดูเลยครับเนาะที่นี่ครับเนาะนี่แหละครับเนาะที่ผมบอกว่าหุ้นส่วนเล็กครับเนาะเรามีโอกาสรับรายได้ครับเนาะหนึ่งเป็นก็ดีจาก
ขยายไปว่ามันได้ไหม แค่นี้ เพราะฉะนั้นผมก็จะมีเท่านี้นะครับขอขอบคุณครับ
เนาะเอาหนึ่งพันหกร้อยรอบจากที่เรารับ
ช่วยติดตามช่วยช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ
เลยครับเนาะเต็มแม็กครับเนาะเดือนนั้นครับเนาะเราหนึ่งพันหกร้อยรับครับเนาะไปคูณกับเจ็ดร้อยยี่สิบบาทครับเนาะเดือนนั้นทุกคนจะมีรายได้เข้ามาเลยครับเนาะเต็มแม็กครับสูงสุดก็ว่าได้ครับเนาะหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันบาทครับเนาะ